พาคุณผู้ชมไปแลกแขคอนกันมั่งค่ะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็มีการจัดงานบุญแรกปีใหม่ให้ทานไฟเมืองนครค่ะ เป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงาม ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ พร้อมกับมีการทำบุญตักบาตรนะคะ พระภิกษุสงฆ์ว่า200รูปค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ 2567 ค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะหัวรุ้งเลยแล้วนะในช่วงเช้าค่ะของวันขึ้นปีใหม่ค่ะแรกตะวันนี้ค่ะที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งก็มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมารวมกิจกรรมสำคัญก็คืองานบุญแรกปีใหม่ให้ทานไฟเมืองนครเนื่องในวันปีใหม่
อืม ครับ
2567 ค่ะโดยประเพณีการให้ทานไฟเนี่ยแหละค่ะเป็นการทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ในตอนหัวรุ้งที่เราเห็นนะคะมีกองไฟกองใหญ่เลยค่ะจุดเอาไว้ที่ลานวัดเพื่อจะคลายความหนาวพระสงฆ์ท่านก็จะอยู่แค่กับกองไฟนั่นแหละค่ะจากนั้นก็มีการตั้งเตาเผาหม้อประกอบอาหารข้าวว่านตามตำรับพื้นเมืองขึ้นประเคนประเพณีนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นประเพณีที่แสดงออกถึงความเชื่อนะคะแล้วก็เหลื่อมใสในพระรัตนตรัยของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะเพราะมีกองไฟกองใหญ่เห็นไหมนะคะมีประชาชนทั่วสารทิศเลยแหละค่ะให้ความสนใจกับการให้ทานไฟในครั้งนี้ค่ะ
อืม ครับ อืม อืม ครับจากนั้นเนี่ยด้านหน้าของวัดพระมหาธาตุนะครับก็มีพิธีทำบุญตักบาตรนะอันนี้ข้าวสารอาหารแห้งนะครับพระสงฆ์จำนวน200รูป จาก18วัดในจังหวัดนครศรีธรรมราชมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครนะครับรองผู้ว่านายกเทศมนตรีนครนะครับหัวหน้าส่วนราชการประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับเพื่อทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวในวันขึ้นปีใหม่นะครับเพราะมีความเชื่อว่าหากเริ่มต้นด้วยการทำบุญจะหนุนนำให้ชีวิตรุ่งเรืองราบรื่นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทางนี้ตลอดทั้งวันนะครับมีประชาชนนักท่องเที่ยวจากหลายจังหวัดเดินทางมาไหว้องค์พระธาตุเจดีย์อย่างเนืองแน่นรับปีใหม่ 2567 นะครับฟังเสียงพี่น้องประชาชนกันแรกครับ
ก็รู้สึกดีนะคะเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ปีใหม่ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องมงคลอะค่ะได้ร่วมกิจกรรมด้วยเป็นประเพณีที่สวยงามของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยค่ะ
ดีค่ะ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีมากค่ะ มาทุกปีค่ะ ตักบาตรก็มาทุกปี อยู่แถวนี้ค่ะ อยู่ไม่ไกล
ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าจะอนุรักษ์ไว้อะค่ะ
ใช่ค่ะ ทำอุปกรณ์แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน มาตักบาตรตั้งใจจะมาตักบาตรต้อนรับปีใหม่ค่ะมาจากอำเภอพงคีรีนะคะเพราะตั้งใจว่า มาทำบุญวันบุญแรกของปีนะคะให้ว่า เราได้มาทำบุญ เพื่อความสบายใจของเราเองอะค่ะประทับใจนะคะผู้คนมากมากมากหน้าหลายตามานะคะแล้วก็เป็นการทำบุญแรกทำบุญทานไฟเราได้ร่วมบุญไปด้วยค่ะถือเป็นการทำบุญได้สองทางเลยค่ะ
จากอ่านบุญขึ้นปีใหม่นะครับทำบุญตักบาตรกันแล้วเนี่ยมา
ค่ะ